สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศรีธราบัวชุม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย ปฏิบัติหน้าที่การสอน ระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม โรงเรียนเทศบาลวัดท่าสะต๋อย สำนักการศึกษา เทศบาลนครเชียงใหม่ ดิฉันขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และผลิตสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนดังนี้ค่ะ โรงเรียนเทศบาลวัดท่าสะต๋อย เป็นโรงเรียนขยายโอกาส จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม การจัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กระดับอนุบาล โรงเรียนเทศบาลวัดท่าสะต๋อย รับเด็กอายุตั้งแต่ สามถึงหก ปี จัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการผ่านกิจกรรมหลัก หก กิจกรรม คือกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษา ให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติ และได้รับประสบการณ์ตรงอย่างหลากหลาย เพื่อพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ได้แก่ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา โดยองค์รวมอย่างสมดุล และต่อเนื่องครอบคลุมพัฒนาการทุกด้าน จากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ชั้นอนุบาลปีที่สามทับสอง พบว่าเด็กบางกลุ่มขาดความพร้อมพัฒนาการด้านต่างๆ เช่น การประสานสัมพันธ์ระหว่างกล้ามเนื้อมือกับตา ใช้ได้ไม่คล่องแคล่ว ไม่กล้าแสดงออก ขาดความมั่นใจ ไม่สามารถร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆได้ การแก้ปัญหารวมถึงการใช้ภาษาสื่อสาร ให้กับผู้อื่นได้เข้าใจ การแสดงออกที่เหมาะสมกับวัย รวมถึงความคิดรวบยอดในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ดิฉันซึ่งเป็นครูผู้สอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม เด็กอายุ ห้าถึงหก ปี จึงคิดริเริ่มพัฒนาค้นคว้าหาวิธีการผลิตสื่อการเรียนการสอน เพื่อนำมาพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้มีความพร้อมและครอบคลุมพัฒนาการทุกด้าน จากการที่ข้าพเจ้า ได้สังเกตสอบถาม และวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล พบว่า ปัญหาดังกล่าวนั้นเกิดจากเด็กไม่ได้ผ่านการเรียนผ่านการเตรียมความพร้อมในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งและปีที่สอง ผู้ปกครองบางท่านไม่สามารถที่จะทบทวนการเรียนรู้ที่เด็กได้เรียนรู้จากคุณครูที่โรงเรียนเมื่อกลับไปถึงที่บ้าน เด็กบางคนเป็นชนเผ่าและเชื้อสายเมียนมา ในการสื่อสารการพูด หรือการเรียนรู้ต่างๆ จึงไม่พร้อมเหมือนกับเด็กนักเรียนคนอื่นๆ ดิฉันจึงได้วิเคราะห์ถึงสาเหตุที่ทำให้เด็กขาดความพร้อมในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ทำให้ไม่สามารถเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ดิฉันได้ค้นคว้าหาความรู้จากแหล่งต่างๆ และร่วมประชุม พี แอล ซี กับคุณครูระดับชั้นอนุบาล เพื่อหาแนวทางแก้ไขและหาวิธีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเหมาะสมกับวัย และให้เด็กมีความพร้อมในการที่จะเรียนรู้และศึกษาต่อในระดับชั้นป หนึ่ง ดิฉันได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้และผลิตสื่อนวัตกรรมให้มีความสอดคล้องและเหมาะสมกับวัยของเด็ก โดยได้ผลิตสื่อนวัตกรรมเพื่อพัฒนาความพร้อมของนักเรียนชั้นอนุบาลสาม คือ Amazing รถเข็น Amazing รถเข็นประกอบด้วยสื่อทั้งหมดอยู่ ห้า ชิ้น หนึ่ง คือรถเข็นผลไม้นุ่มนิ่ม สอง กระดานแม่เหล็กหรรษา สาม ผ้าสำลีสร้างสรรค์ สี่ ละครหุ่นพาเพลิน ห้า สัมพันธ์มือกับตา ใช้ประกอบกิจกรรมการเรียนรู้ในหน่วยผลไม้ บูรณาการในการจัดกิจกรรมทั้ง หก กิจกรรม เพื่อนำมาใช้สอนและพัฒนาเด็ก ให้มีความพร้อม สื่อผลไม้นุ่มนิ่ม รถเข็นผลไม้นุ่มนิ่ม สามารถนำไปจัดการเรียนรู้ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ นำแผ่นชาร์ตเพลง ที่กระเป๋าผนัง มาสอนให้เด็กได้อ่าน ได้ร้องเพลง ได้ทำท่าทางประกอบเพลง รถเข็นผลไม้นุ่มนิ่ม ให้เด็กได้แสดงบทบาทสมมุติ เข็นรถเข็นผลไม้ไปขาย บทบาทสมมุติเป็นพ่อค้าแม่ค้า เป็นคนซื้อ ได้เรียนรู้รูปร่างและลักษณะขนาดของผลไม้ การชั่ง การวัด น้ำหนักของผลไม้ และเด็กยังได้เรียนรู้เกมการศึกษาโดยการจับคู่ภาพผลไม้กับช่องของผลไม้ที่ถูกต้อง เด็กยังสามารถเรียนรู้โดยการนำไปจัดไว้ที่มุมประสบการณ์ในกิจกรรมเสรี เมื่อขณะที่เด็กๆทำงานอื่นเสร็จแล้ว เด็กๆสามารถไปเล่นหลังจากจบกิจกรรมได้ สื่อกระดานแม่เหล็กหรรษา กระดานแม่เหล็กหรรษาแยกชิ้นส่วนมาจากรถเข็นผลไม้นุ่มนิ่ม ใช้ประกอบการสอนในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเกมการศึกษา กิจกรรมเสริมประสบการณ์ให้เด็กเรียนรู้ทักษะทางคณิตศาสตร์ ทักษะทางภาษา ให้เด็กๆจับคู่รูปภาพผลไม้ที่ติดแผ่นแม่เหล็ก เรียนรู้ขนาด เรียงลำดับขนาด จับคู่ตัวเลข จับคู่ภาพที่เหมือนกัน ให้เด็กๆจัดตกแต่งกระเช้าผลไม้ตามความคิดสร้างสรรค์ของตนเอง สาม ผ้าสำลีสร้างสรรค์ ผ้าสำลีสร้างสรรค์ แยกมาจากรถเข็นผลไม้นุ่มนิ่ม ให้เด็กๆได้ใช้ผ้าสำลีในการติดกระดานสำลี นับจำนวนผลไม้ บอกรูปร่างลักษณะของผลไม้ เกมการศึกษา นำภาพตัดต่อมาติดแผ่นสำลีให้เด็กๆได้ต่อภาพผลไม้ ผ้ากันเปื้อนที่เด็กๆใช้ในการขายเป็นพ่อค้ายังสามารถนำมาให้เด็กได้พัฒนาความคิดสร้างสรรค์โดยใช้สื่อรูปสัตว์รูปผลไม้ ต้นไม้และสิ่งต่างๆที่ทำจากผ้าสำลีมาติดเพื่อแสดงถึงความคิดสร้างสรรค์เล่าเรื่องให้กับคนอื่นเข้าใจเล่านิทานหรือนับจำนวนผลไม้ที่ติดบนผ้าสำลีได้อีกด้วยสำหรับสื่อสัมพันธ์มือกับตา สัมพันธ์มือกับตานั้น เป็นสิ่งที่ให้เด็กได้เล่นในกิจกรรมการแจ้ง ให้เด็กๆได้กะระยะ รู้จักระยะ รู้จักกะระยะทางในการโยน รู้จักรูปร่างลักษณะของผลไม้ และความแม่นในการโยนบอลเข้าในรูที่คุณครูทำการเจาะไว้บนรูปผลไม้ต่างๆ สื่อสัมพันธ์มือกับตานี้ยังสามารถถอดออกเปลี่ยนหน้าผลไม้ชนิดต่างๆ เช่น โยนเข้าในแอปเปิลแล้ว เปลี่ยนเป็นหน้าชมพู่ เปลี่ยนเป็นหน้าสับปะรด เปลี่ยนเป็นหน้ามะม่วง และเปลี่ยนเป็นหน้าผลไม้อื่นๆ ที่คุณครูเตรียมไว้อีกหลายชนิด สัมพันธ์ตากับมือนั้นยังมีผลไม้จำลองที่ดิฉันได้ทำโดยใช้กระดาษหลังรูปตัดเป็นรูปผลไม้และใช้กระดาษลูกฟูก ปะติด ประกอบให้เป็นรูปผลไม้ ใช้เม็ดถั่ว ก้อนหิน เม็ดงา หรือกระดิ่งที่มีเสียงต่างๆกัน ใส่ไว้ในผลไม้ ให้เด็กๆได้สังเกตได้ฟัง เสียงของผลไม้ จับคู่ เสียงของผลไม้ เสียงไหนเหมือนกัน ให้จับคู่ ผลไม้ชนิดต่างๆ ที่ทำมีทั้งหมด ยี่สิบ ชนิด ติดตัวเลข หนึ่งถึงยี่สิบ ให้เด็กได้เรียงลำดับ หนึ่งถึงยี่สิบ ให้เด็กๆนับปากเปล่า นับจากรูปผลไม้ นับจำนวน หนึ่งถึงยี่สิบ ให้เด็กๆเรียงลำดับภาพ เรียงลำดับตัวเลข จาก หนึ่งถึงห้า จาก หนึ่งถึงสิบ ให้เด็กๆนับเพิ่มลดจำนวน จาก สิบ เป็น เก้า เป็น แปด เป็น เจ็ด เป็น หก เป็น ห้า เป็น สี่ เป็น สาม เป็น สอง เป็น หนึ่ง ให้เด็กๆได้เล่น ได้พัฒนากล้ามเนื้อมือ พัฒนาด้านสติปัญญา ฟังเสียง แยกประเภทของสิ่งต่างๆที่อยู่ใน ผลไม้ เพื่อฝึก ประสาทสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา และประสาทสัมผัสในการฟังเสียง จากสื่อ ละครหุ่นหรรษา สื่อชิ้นที่ห้าคือละครหุ่นหรรษา ละครหุ่นหรรษาประกอบด้วยหุ่นนิ้วมือ หมวก หุ่นหมวกรูปสัตว์ และหุ่นมือ ใช้ประกอบการเล่านิทานในกิจกรรม เสริมประสบการณ์ ใช้ประกอบในกิจกรรม เคลื่อนไหวและจังหวะ ให้เด็กเคลื่อนไหวร่างกายโดยใส่ หุ่นนิ้วมือ รูปผลไม้ในมือและเคลื่อนไหวประกอบเพลงตามจินตนาการ ใส่หุ่น หมวกรูปสัตว์เคลื่อนไหวตามเพลงผลไม้ ตามคำบรรยายที่คุณครูได้เล่าได้บรรยายให้เด็กให้ทำตามจินตนาการ สื่อหุ่นมือ เด็กๆสามารถเล่านิทานตามความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง เล่าร่วมกับเพื่อนๆ เล่นร่วมกับเพื่อนๆได้ หุ่นนิ้วมือ ยังสามารถนับจำนวนจากหุ่นนิ้วมือรูปผลไม้ โดยนำไปติดที่รสผลไม้นุ่มนิ่ม แล้วให้เด็กนับจำนวนจับคู่ผลไม้ตามสีตามแบบของผลไม้ต่างๆ จากการที่ดิฉันได้ผลิตสื่อ Amazing รถเข็น ทั้งหมด ห้า ชิ้นนี้นำไปนำไปประกอบการจัดการเรียนรู้ในหน่วยผลไม้ ดิฉันได้นำส่วนหนึ่งไปจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และแผนการสอน ในเรื่องส่วนประกอบของผลไม้ที่นำเสนอไป เป็นการใช้รสผลไม้นุ่มนิ่มประกอบการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาความพร้อมของนักเรียน และใช้ผลไม้ของจริง ซึ่งส่วนประกอบผลผลไม้ใช้ของจริง เด็กจะได้รับประสบการณ์จริงและประสบการณ์ตรงจากผลไม้ของจริง และได้เรียนรู้ได้ฝึกพัฒนาการความพร้อมจากรถเข็นผลไม้นุ่มนิ่ม จากสื่อที่ดิฉันได้ผลิตมา จากหน่วยการเรียนเรื่องส่วนประกอบของผลไม้นั้น เด็กๆผลลัพธ์ส่งผลลัพธ์ให้เด็กๆสามารถบอกชื่อและส่วนประกอบต่างๆของผลไม้ชนิดต่างๆได้ เด็กๆสามารถจับคู่และเปรียบเทียบผลไม้จากสิ่งที่ได้สังเกต เด็กๆฟังผู้อื่นจนจบและสนทนาโต้ตอบให้ผู้อื่นเข้าใจได้ เด็กๆสนใจมีความสุขในการทำกิจกรรม งานศิลปะแสดงออกอย่างสนุกสนานในงานศิลปะและการเคลื่อนไหว เด็กๆเรียนรู้จากสื่อ Amazing รถเข็น ครบทั้งหมดแล้วคาดว่าเด็กจะมีพัฒนาการความพร้อมทั้งสี่ด้าน คือด้านร่างกาย เด็กสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างคล่องแคล่ว ใช้มือ กล้ามเนื้อเล็กประสานสัมพันธ์กันระหว่างตา และใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว สอง ด้านอารมณ์จิตใจ เด็กมีความสุขสนุกสนาน รู้จักเอื้อเฟื้อแบ่งปัน แสดงออกทางอารมณ์ได้เหมาะสมกับวัยและสถานการณ์ สาม ด้านสังคม เด็กสามารถเล่นและทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นได้ รู้จักแก้ปัญหาในการเล่น และยังรู้จักการรอคอยเอื้อเฟื้อแบ่งปันกับผู้อื่น สี่ ด้านสติปัญญา เด็กสามารถใช้ภาษาสื่อสารได้เหมาะสมกับวัย มีความคิดรวบยอดในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ในสิ่งต่างๆ ดิฉัน หวังว่าสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้จะช่วยพัฒนาความพร้อมเด็กให้มีความพร้อมในทุกด้าน เพื่อเตรียมตัวที่จะศึกษาในระดับชั้นป หนึ่ง ต่อไปค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอ เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ